สวัสดีครับอยู่กับผมช่องมงคลชีวิตมีสิทธิ์ทุกคนครับอันนี้ผมเอาพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ อกกระบอกพิมพ์ที่4บล็อกที่4ตามที่ เซียนกูรูหลายท่านที่เขากำหนดไว้นะครับ เวลาว่ากันว่าเราจับพระสมเด็จมาหนึ่งองค์สิ่งที่เราจะต้องคำนึงถึงหรือหลักการของการวิเคราะห์วิจารณ์คือ เนื้อพิมพ์ส่ง อันนี้ผมอธิบายเรื่องเนื้อนิดนึงก่อนครับเป็นอะไรที่เราจะได้มีดูพอดูคลิปแล้วเราจะได้มีประโยชน์ นี่ครับ นี่ครับ อันนี้คือหลุม อุกาบาตหลุมโลกพระจันทร์ อันนี้ก็ การแยกตัวของ ระหว่างเนื้อกับเนื้ออันนี้ ก็หลุมโลกพระจันทร์ครับอันนี้ก็หลุมโลกพระจันทร์ ต่อมาครับอันนี้เม็ดแดงๆนี่คือ หินซุ้มกอครับอันนี้ก็อยู่ในมวลสาร หินซุ้มกอครับอยู่ในมวลสาร อันนี้ครับอันนี้คืออันนี้จะมีในองค์พระที่เป็น เขาเรียกอะไรครับองค์พระที่เป็นหลักร้อยล้าน10 ล้านเนี่ยจะมีเม็ดแบบนี้ทุกครั้งเลย มีเขาเรียก มีการยุบตัวของ มวลสารกับปูนซึ่งเวลาพอใช้เวลาไปเนี่ยตัวนี้จะยุบตัวลงไปอันนี้ก็เป็นมวลสารหินซุ้มกอครับ อันนี้ผมให้ดูนิดอีกนิดนึงครับ อันนี้ผมใช้โปรแกรมของโทรศัพท์ที่มันจะสามารถซูมมาดูได้นะครับมันก็จะเห็น เขาเรียกอะไรเห็นง่ายขึ้นตัวนี้เป็น ย่นย่อครับ อันนี้คือร่องรอยของการย่นถูกไหมครับ ร่องรอยของการย่นต่อมาครับต่อมาเห็นไหมครับร่องอันนี้เป็น เม็ดมวลสาร ที่เราดูอันนี้ คราบแป้งนี้ก็เป็นหนึ่งในเป็นหนึ่งในที่อยู่ในกลุ่มของเนื้อคราบกุเก่าแตกลานเห็นไหมครับกุเก่าแตกลานบริเวณนี้ กุเก่าแตกลานบริเวณนี้ครับก็จะเป็นอย่างนี้ครับ กุเก่าแตกลาน ต่อมาพิมพ์ครับต่อมาพิมพ์ผมให้ดูพิมพ์นิดหนึ่ง พิมพ์เนี่ย เขาเริ่มกันตั้งแต่กันตั้งแต่ตรงนี้เลยครับผมจะเอียงพายดูนิดหนึ่งครับอันนี้เส้นบังคับพิมพ์ อันนี้ก็ไปดูให้ชัดเจนครับผมไม่อยากจะพูดตามเซียนบางท่านก็เพื่อนคนไหนมีปัญหาเดียวกัน ก็ถึงตามไปดูด้วยกันก็จะดูมีประโยชน์กว่าเพราะว่าผมไม่ได้ดูพระหรือว่าผมไม่ได้พูดในฐานะเซียนหรือไม่ได้พูดในฐานะผู้รู้ครับผมพูดในฐานะ คนมีพระและเอาพระมาดู นี่ครับพิมพ์ก็จะเป็นตัวนี้เลยตรงขึ้นไปครับตรงขึ้นไป ข้างบนนี้ก็จะมีแท่นบังคับพิมพ์ส่วน ฝั่งนี้ก็จะเป็นแท่นบังคับพิมพ์ครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นเส้นบังคับพิมพ์จะมีอยู่เส้นหนึ่ง เส้นนี้ว่ากันว่าครับว่ากันว่า องค์ที่เป็นพระแท้เนี่ยครับ เส้นนี้ จะมาจากตรงนี้แล้วก็มาหายอยู่บริเวณนี้ จะมาหายอยู่บริเวณนี้ เนื้อพิมพ์ต่อมาก็เนี่ยครับพิมพ์ ตำหนิพระของพิมพ์นี้ก็จะมีครับเดี๋ยวผมอธิบาย สิ่งที่ควรอธิบายชัดๆเลยครับเดี๋ยวผมปรับหน้าจออีกนิดนึง อธิบายหน้าจอที่ผมซูมอยู่นี่ครับ อกเนี่ยร่องฝั่งนี้จะลึกกว่าฝั่งนี้ถูกไหมครับ หัวไหล่ โทรศัพท์ผม ซูมหน้าจอหัวไหล่ครับหัวไหล่อันนี้ก็จะเรียวเล็กฝั่งนี้ก็จะใหญ่ ใช่ไหมครับอันนี้ก็เพื่อนๆคงดูได้ครับถ้าเพื่อนๆมีพระอยู่ต่อมาแขนครับ อันนี้ก็จะเรียวเล็กฝั่งนี้ก็จะใหญ่ ครับ พิมพ์ที่หนึ่งหัวเข่า ไล่มาตรงนี้อันนี้ผมคิดว่าเพื่อนๆถ้ามีพระแล้วก็ไปดูคงไม่เสียหลายก็ อาจารย์บางท่านพูดได้ดีครับอาจารย์บางท่านดูได้ดีได้พูดได้กระจ่าง ทั้งหมดที่ผมพูดมานี้ก็คือเนี่ยแหละครับเนื้อพิมพ์ต่อมา ก็จะเป็นทรงเนี่ยมันเอียงซ้ายเอียงขวาเกศเอียงซ้ายเอียงขวาถูกไหมครับ ถ้าดูจากองค์พระแล้วเนี่ย องค์ตัวองค์พระเนี่ยเอียงไปทางซ้ายขององค์พระหรือเปล่าหรือขวาหน้าจอเนี่ยนะครับ ฐานเนี่ย เป็นยังไงรูปที่เป็นซุ้มหวายก็เป็นรูปกอไก่เนี่ยครับโค้งไปทางด้านไหนอันนี้เขาเรียกทรงครับ ต่อมาทรงพระเนี่ยก็รู้อยู่ว่า สมเด็จเนี่ยจะเป็นทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าข้างบนอาจจะ เขาเรียกอาจจะฐาน ความกว้างยาวอาจจะลดหลั่นกันนิดๆอันนี้ก็ไปดูทุกอย่าง รวมเป็นทรง ต่อมาครับเนื้อพิมพ์ทรงผ่านทุกอย่างผ่านโอเคหมดแล้วนี่ผมจะมาสอนเพื่อนตรงหนึ่งตรงมาพาเพื่อนดูพระตรงหนึ่งตรงที่ว่า ทีนี้เราจะตีพระเราเป็นพระแท้ละครับก็คือหมายความว่า เราจะเอาเป็นพระแท้ได้ยังไงพระองค์นี้ก็ดูนี่ครับอันนี้นี่เป็นไพ่ตายของ พิมพ์นี้ ก็คือหูทางด้านซ้ายเนี่ยครับผมจะให้ดูตรงๆก่อน เราจะไม่เห็นหูทางด้านซ้ายขององค์พระเลยแต่ทีนี้ถ้าเราหมุน ครับ เราใช้เทคนิคเราใช้วิธีครับเราจะใช้แสง ใช้หมุนนิดนึงครับ เห็นไหมครับเราก็จะเริ่มเห็นหูพระ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ อันนี้เป็นตำหนิพระครับอันนี้เป็นตำหนิพระองค์ที่มีราคาหลายบาทหรือมีราคาหลายล้านเนี่ยจะมีตรงกันทุกองค์แล้วแต่ความชัดเจนอย่าลืมว่าถ้าชัดมากเก๊ครับต้องเห็นลางๆเท่านั้น เนี่ยครับเป็นเห็นเราจะเห็นภาพชัดเลยว่าเป็นหูพระเลย เห็นไหมครับเป็นเงาเงาหูครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้เป็นวิธีการของการดูพระอย่างชัดเจนครับ ทีนี้ถ้าเรามีครบทุกอย่างแล้วเรามีตรงนี้ด้วยก็แปลว่าพระที่เราถืออยู่เนี่ยเป็นพระแท้ได้แล้ว เพราะฉะนั้นปลายคลิปนี้สวัสดีเพื่อนๆเพียงแค่นี้ครับฝากไว้ให้คิดครับฝากไว้ให้ดูพระจะได้มีประโยชน์จะได้มีพระที่เป็นมงคลกับชีวิตไว้กับตัวเองตลอดมงคลชีวิตมีสิทธิทุกคนครับสวัสดีครับ